อืม โอ้ยพี่น้องมื้อนี้ได้หมูกรอบหางหมูกรอบครับผม น่าบ่ครับพี่น้องต้มแล้วเราก็เอามาทอดนะครับผมแล้วก็มีตัวหั่นด้วยนะครับส้มตำปูปลาร้าเผ็ดๆกินผู้เดียวบ่ต้องเฮ็ดหลายบ่ต้องตำหลายนะครับมาแซ่บๆกับปังปอนด์เด้อพี่น้องเด้อครับผมมาแซ่บๆกับปังปอนด์เด้อครับ ข้าวเหนียวก่อนไปทำงานเหมือนเดิม กินให้เบิ่งก่อนเลย กรอบแน่นอน อืม ตำปูปลาร้า อืม แซ่บมหาศาล ตำลาวใส่ปูนาดอง ตำเยอะๆอย่าไปตำหลาย อืม กินผู้เดียวตำผู้กิน อืม อืม โทรศัพท์เหี่ย บ่แนวหนึ่งก็แนวหนึ่งเว้ย อืม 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 กรอบ กรอบจริงๆรสชาตินัวๆหมักเอง กินแล้วไปเฮ็ดงานต่อพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวให้เจ้าของกินนะ อิ่มแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวให้พนักงานกินอีก อาชีพกุ๊ก ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง พี่น้องดูแลสุขภาพนำเด้อครับผมพี่น้องหนาวแห้งสามวันนี้หนาวมากเลย ใส่หมวกใส่เสื้อกันหนาวน้ำเลยเด้อครับพี่น้องอากาศโอ้ยสุดยอด เห็นว่าหนาวก็หนาวโพด หนาวก็หนาวโพดร้อนก็ร้อนโพดนะคันแม่นหน้าฝนก็ตกบ่เซาเนาะพี่น้องเนาะ บ่มี วันที่มันปกติจะเสียครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนด์นำเด้อครับผมไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ